บทที่14ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุกูจิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันเดเลเทราวจะมัชชาวนากานวากาจพิกโวาสารามิกาธานปฏิอุปาจกา ขามาจเะเทสานิามาจะอิสราสัปนานภปูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสษธชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุคขสะกรุณตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโม ธรรมัตราจปุราสังโูโหตุสมโควะอาทายะจหิตายะจะอมเหระคตุส,สัธัมโมสเพปิธรรมจารินโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิปานินโนพุทธะสเสนสัมมาทารังป i ปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสตานังสมิธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักันติปุตตะกังเอวังดรมเมนราชาโนปรปชังรักันตุสัพปะรากาบทที่สิบเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจานิทุกขาพยปปตตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาหุตุสเปปปิปานิโนเอตาวตาจาัมเหหิสัมปทตังปุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังท,ทันตุสัทธยะสีลังรักขันตุสัปธาภาวนาพิราตาหุตุคัจฉันตุทเทว,วตาคตา สเพพุทธาพระปตาปาปเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโสบทที่สิบหกสุมังาคาะกาถาโสโหโตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพ,พเดวตาสพะพุทธานุภาเวนะสทีโหตุนิรันตารังโหโตุสัพพังนิรังโหตุสัพพังสุมังคารัง ระคันตุสัพเทวตาสัพธรรม,มานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรงโหงตุสัพังสุมังกรังระคันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าในนักทุกสิริวันจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอคําว่าไม่มีคําว่ายากจนคําว่าไม่สําเร็จจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ยามีวินาทีนี้เป็นต้นไปตราเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทิญขอเหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงอนุโยยพรให้แก่ข้าพเจ้านายนัฐพลุสิริวันและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุกประการเทอดสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งภูมพ้นจากความทุกกายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเ,เร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐา,านเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขภะ,ะเทิน ขออนุโมทานาบุญกับครอบครัวย,ยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุสาธุสาธ,สาธุอนุโมทามิ